พระเฮาทุกองค์ครับที่ผมว่าตั้งใจฟัง เณรทุกคนต้องตั้งใจฟัง แล้วก็ญาติโยมทุกคนตั้งใจฟังแม่ขาวแม่ดำ พอออกก็คือกัน ถ้าหากเขาตั้งใจฟังแล้วนำไปปฏิบัติมันสะดวกสบาย คล้ายๆคือเป็นโครงสร้างอันนี้ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เฮาปลูกบ้านแปลงเหือนเฮาถ้าหากพื้นฐานดี ลงหลักลงเข็มดี บ้านหลังนั้นทนทานดีนี่เพิ่นว่าซั่น บ้านหลังใดบ่มีโครงสร้าง บ่ลงหลักบ่ลงเข็ม สมมุติตึกใหญ่ๆนั่น แตกราวพังไป อันนั้นแสดงว่า บ่ได้มีโครงสร้าง โครงสร้างดีกัน บ้านหลังนั้นทนทานดี เฮาก็คือกัน การปฏิบัติธรรมะให้มันเข้ารูปเข้ารอย บ่แม่นสิเฮ็ดไปตามอารมณ์ เฮ็ดไปตามความเห็น เฮ็ดไปตามความคิดอันนั้นใส่บ่ได้ มันเฮ็ดไปตามอารมณ์โตแล้วเด้อันนั้น เฮ็ดไปตามความคิดโตแล้วเด้อันนั้น เฮ็ดไปตามความเห็นโตแล้วเด้อันนั้นบ่แม่น เพิ่นจังว่าให้ฟัง เชื่อฟังคำแนะนำของบุคคลผู้เป็นสร้าง เขาจึงจ้างกัน ปลูกบ้านเป็นเขาจ้างกันให้ออกแผนออกแผน บ้านหลังนึงราคาเป็นหมื่นพุ่นเขาจะจ้างกัน และบัดนี้สร้างที่ไปปลูกกันก็ต้องเฮ็ดตามแบบตามแผนอันนั้น ผิดแบบผิดแผนอันนั้นก็ต้องมาง เสียเงินเสียทองอีกตึมแล้วบัดนี้ขาดทุนผู้ไปประมูลก็ได้บางคน บางคนก็ได้กำไร ก็เพราะว่าสร้างนั่นแหละ เฮ็ดบ่ถูกกับแผนของเขา เอามาปฏิบัติธรรมะนี่ก็เช่นเดียวกันฝึกหัดได้อันนี้แหละฝึกหัด ทำอีกต้องฝึกหัด รูปกายนี่สักก้อน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เป็นว่าการกราบการไหว้ การทำวัดเช้าทำวัดอย่างนี้เป็นการฝึกหัดอันนี้ นอนตื่นเมื่อเช้า ออกมาเดินจงกรมอันนี้เป็นการฝึกหัด บ่แม่นสิว่าอยากเฮ็ดแล้วเฮ็ดอยากไปแล้วไปอันนั้นบ่แม่นบ่ถูก มื้อแลงก็คือกัน อาบน้ำแล้วก็เดินจงกรมเนี่ย ที่ผมว่าให้ฟัง อันนี้เป็นการฝึกหัดรูปกายภายนอก ให้คนเห็น เมื่อเราฝึกหัดรูปกายภายนอกให้คนเห็นเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่โครงสร้าง รากฐานมันจะดีขึ้น มันจะเป็นนิสัย ถึงเวลาเฮ็ดแล้วมันจะเฮ็ด ถึงเวลาทำแล้วมันจะทำ เพราะมันติดได้ครับ เขาแอบอย่างใดมันเป็นดังสันคนเขาแอบดีมันดี แอบบ่ดีมันบ่ดีคนเขา เพิ่นจะฝึกหัดดัดนิสัยให้เป็น สัดเป็นส่วนให้มันดีมันงามขึ้นมา ถ้าหากเขาทุกคนดัดแปลงตัวเขาเรื่องสี โครงสร้างของเขาอย่างสี พระเณรทุกองค์เห็นเขา เจ้าเบิ่งค่อยค่อยเบิ่งเจ้า ญาติโยมทุกคนเห็นเขาเจ้าเบิ่งค่อยค่อยเบิ่งเจ้า มันมีความละอายถ้าหากเขาบ่เฮ็ดบ่ทำกับหมู่ ที่อย่างพอวานี่ อันนี้มันเป็นแบบแผน เปรียบให้ฟังว่าบ้านหลังใด จ้างสร้างเขามาออกแผนให้ แล้วก็จ้างนายสร้างมาเบิ่งดูแผนนั้น มักแล้วอันนี้ก็ต้องทำโลด คันบ่มัก นายสร้างผู้ออกแผนก็แต้มมาอีกเติม เขาคิดเงินกันว่า ผมบ่รู้จักแต่ก่อนไปอยู่กรุงเทพโดนรู้จักเขาจะเฮ็ดจังซั่น โอ้โครงสร้างมันเป็นจังซี่ เดี๋ยวสร้างโค้งบ้านเฮามีแต่ปลูกบ้านแปลงเฮือน ได้เสามาแล้วก็ฝังเสาให้มันแน่น แล้วก็เอาไม้ข้าวไม้คางมาตีแซ่มันแน่น บ้านหลังใด คันบ่ฝังเสาดีก็เนิงเบิดเดียวนะครับได้ปลูกไม้แปลงไม้ เนี่ย อันเฮามาปฏิบัติธรรมะนี่ก็คือกัน ให้รู้จักเวลาให้รู้จักการรู้จักงาน ฝึกหัดนุ่งผ้าผู้ได้นี่ต่อไป นุ่งผ้าต้องนุ่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นว่า คุมผ้ากับคุมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็น่าดูน่าสมกันว่าบ่มีเรื่องยัง อันนี้เป็นวิธีฝึกให้คนเห็น ส่วนจิตใจบัดเนี่ย เราต้องปฏิบัติจริงจริงจังจัง เรื่องแรก เราปฏิบัติให้รู้รูปรู้นามมีสกอน รู้รูปรู้นามดีแล้วเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนไป บ่แม่นสิมาจำเอาซื่อๆอันนี้เป็นว่าให้ฟังว่าเป็นสูตรสำเร็จ คำว่าสูตรสำเร็จนี่มันมีแล้ว มันสำเร็จตัวมันอยู่แล้วแต่เราบ่ทำให้มันสำเร็จขึ้นมา คันว่าสำเร็จก็หมายถึงคือเราเอาเพชร เอาทองคำจมด้วยในตมในโคลนพูน มาลอนออกให้เป็นเพชรล้วนๆ เป็นทองคำล้วนๆ เอาไปขายราคาดีคือกัน แต่เพชรอยู่ในตมในโคลนพูน ทองคำอยู่ในตมในโคลนพุ่นอันนั้นก็ดีคือกันแต่บ่เอาออกมาใส่ อันเฮาบ่เอาออกมาใส่คือเฮาบ่รู้จักคุณดีความงามของเฮา คือเฮาบ่รู้จักคุณค่าของเฮาให้ว่าได้ไป เฮารู้จักแต่แบบ โลกโลก ผู้ใดมาว่าอย่างให้กูเก่งนี่มันว่าสิ กูดีนี่ กูเรียนมาแล้วแน่ผิดแล้วนะ เพิ่นว่าคนใดรู้ธรรมะแล้วเชื่อฟังเพิ่นว่าอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเคารพสถานที่อย่างสถานที่ของเขา คนมาเบื้องหน้าเคารพนับถือเขาเคารพโลก หน้านับถือโลดนี่ แต่ความจริงเขาเจ้าก็เห็นเคารพนับถืออันนี้ มันเป็นภายนอกเด็ก ส่วนเฮารู้จักธรรมะแล้วเคารพนับถือ ไหว้ตัวเองที่เด้ ผมยกมือไหว้ตัวเองได้ตอนเศร้าครับ เพราะผมรู้จักเรื่องนี้ ก็มีมาว่าสู้มู่สู้เพื่อนฟัง พยายามกันจริงๆ ปีนี้สำหรับพระเณรเฮาออกไปเป็นครูให้ได้ ทำวัดเช้าวัดเย็นว่าให้ดัง อย่าสู้คิดว่าเราจึงไม่ได้เป็นหัวหน้าคน ถ้าเราดีและเป็นหัวหน้าคนได้ทันที ถ้าหากเราอ่อแอเงาะแงะ บ่เป็นหัวหน้าคนได้ บ่มีดีอยากเถือแล้วคนผู้หัน ผมบ่ฝึกหัดตัวเองเด้ ยามใดก็ไปเดินธุดงค์เนี่ยไปประกาศไปนำหมู่ แล้วไปเดินธุดงค์หมายถึงอันใดเขาจีบ่ได้รู้จัก หมายถึงการขัดเกลาความซัวเขาเอิ้นกิเลส อันกิเลสเขาเอิ้นความซัว ความซัวอยู่ที่ใดเขาพยายามเสาะแสะ มองให้มันเห็นโตเฮาเนี่ยนั่งอยู่ที่นี่ก็เห็นในเห็นโตเฮา เฮาเฮ็ดซัวเฮาก็เห็นโลดทันที เฮาเฮ็ดดีแล้วก็เห็นโลดทันที เพราะมันอยู่ที่เฮา บ่มีผีบ่มีเทวดา บ่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดมาทำให้เฮา ถ้าหากเฮารู้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องเคารพพระธรรมเนี่ยเฮาว่าที่เป็นแล้วด้วย ที่กำลังเป็นอยู่ด้วย ที่กำลังจะมาตรัสรู้ข้างหน้านี่ก็คือการต้องเคารพพระธรรมเนี่ย พระทำการพระทำงานพระพูดพระคิด ตัวเฮาเนี่ยทำให้เฮาเป็นพระเนี่ย เรียกว่าให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งเขาตั้งโครงลงลากลงฐานปีนี้ ต้องพยายามผิดกันจริงๆ ถึงเวลาก็น่าดูน่าสมเนี่ย 2-3 มื้อมานี่เป็นรูปนึงแล้วได้เดี๋ยวนี้ เนี่ยเรามาฝึกหัดกัน ถ้าหากบ่ฝึกหัดกันแล้วก็ตั้งคนตั้งเฮ็ดตั้งคนตั้งไปแล้ว มันก็บ่คือพระพุทธเจ้าวานั่นแหล้ว พุทธานุพุทธังสามะศีลทิฏฐิง มันก็บ่คือแล้ว ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีศีลและทิฏฐิเสมอกันเนี่ยเขาว่า มีศีลคือกันมีทิฏฐิคือกัน คำว่าทิฏฐิเนี่ยเพิ่นเอิ้นความเห็น ความเห็นแบบพระพุทธเจ้า เพิ่นจะว่าฝึกหัด เฮาว่ากันสังฆคุณนั่น เฮาเว้าซื่อๆเว้าแต่ปาก ขันเว้าแต่ปากนั้นมันได้ผลน้อย เว้าแล้วทำตามมันได้ผลดีอย่างพุทธานุพุทธังนี่ก็คือกัน อย่าเว้าแต่ปากให้สำนึกอยู่เสมอ เฮาว่าเมื่อกี้นี่ก็ยัสสะศรัทธานะ เอาสวดธรรมวัดเศร้ากันเนี่ย ศรัทธาผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวเนี่ยเฮาว่า อย่าไปหวั่นไหวต่ออารมณ์ภายนอก แล้วกบทหนึ่งเพิ่นสวดไว้พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติ อาโศกังวิรสังเขมังเอตัมมังคลมุตตัมมัง จิตสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในเพิ่นว่า พุทธานุพุทธัง จิตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว ต่ออารมณ์ภายนอก หรืออารมณ์เขาจะมายกย่องสมเขาก็ตามสร้างบ่หวั่นไหว เพราะเขาเห็นพระธรรมแล้วนี่ อันนั้นเนี่ยคือจิตใจของพระพุทธเจ้า อาโศกัง เป็นจิตบ่โศกเศร้า เป็นจิตบ่เศร้าหมอง อาโศกัง มันได้เป็นนางสันมีอยู่ของทุกคนหมด บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายบ่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า อันเป็นเพชรเป็นทองคำนั่น มันได้มีอยู่หันแล้วเฮาหักบ่เบิ่งตัวเฮา ไปเบิ่งแต่ผู้อื่นพูน ผู้ใดว่าอย่างให้เฮาแล่นไปคุบอารมณ์เขาพูนนี่มันเป็นไปอย่างนั้น ก็เลยเป็นจิตเศร้าหมองเป็นจิตขุ่นมัวไปซะเนี่ยเป็นแต่ตัวจิตแท้ๆมันบ่ขุ่นมัวมันบ่เศร้าหมองเพิ่นว่าเพิ่นอาโศกัง วิรัชชังว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นจิตที่ไกลจากธุลีคือน้ำขี้ตมผมว่าเนี่ย เขาเห็นน้ำหอยตีนงัวตีนควายเขาเอิ้นน้ำคุณน้ำขี้ตม บ่แม่นน้ำคุณบ่น้ำขี้ตม ขี้ตมขี้คุณนั้นต่างหากอันมันมาให้น้ำคุณแต่ความจริงน้ำกับตมนั้นอยู่นำกันได้ เพิ่นว่าจังซั่น แต่เฮาหักบ่เอามาใส่ มันมีแต่เว้าซื่อๆ ความเว้านั่นจึงว่าเว้าลอยคำพันคำหมื่นคำแสนคำสู้การกระทำการเห็นแจ้งรู้จริงครั้งเดียวบ่ได้เพิ่นว่า อย่างนั้น เอตัมมังคลมุตตมังเพิ่นว่าอโศกังวิรัสสังเอตัมมัง วิรัสสังเป็นจิตไร้ธุลีเนาะ วิรัสสังเป็นจิตไร้ธุลี มันบ่มี เพิ่นว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้อันนี้แหละเป็นมงคล ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเพิ่นว่า กิจที่อย่างนี้ผู้ใดทำให้เกิดให้มี ในตนแล้วไปใส่มาใส่ไม่มีทุกข์ ไม่มีความเดือดร้อนเพิ่นว่ากัน เดี๋ยวนี้เฮามีแต่เว้า มีแต่ไปสวดเรื่องอันนั้นไปสวดเรื่องอันนี้โตจริงเขาเลยบ่เอามาพูดเอามาสอนกัน มันก็เลยบ่ได้รู้บ่ได้เห็นโตจริงมันเป็นอย่างนั้นจึงว่า พวกเฮา พระทุกองค์เณรทุกองค์ แม่ขาวแม่ดำทุกคนอยู่ที่นี่ต้องฝึกหัด ออกไปเป็นครูให้มันได้ อย่าสู้ว่ามาฝึกหัดมาล้อเปาะแปะบ่เป็นทา นี่แหละฝึกหัด เบื้องแรกต้องฝึกหัดรูปกายสักก้อน ให้มันเป็นโครงสร้างคือย่างปลุกเฮือนนี่แหละฝังเสาให้มันดีแล้วก็ตีข่างวางตรงให้มันแน่นหนา เหล็กตะปูห้าตะปูสี่อย่างพนนักสร้างว่าใส่น็อตขันเข้า อย่าให้มันทรายมันตรง ขันเอาเหล็กตะปูน้อยๆตีใส่แล้วมันละทรายแล้วสง เงินมันละบ่ทนอยู่กับโลมพางไปโลดเนี่ย ก็เลยความมั่นคงของเฮาก็เลยจีบ่มี คนอื่นมาเบิ่งเฮาก็เลยจีบ่เห็นบ่อนดูบ่อนสม เพราะเฮานี่เองทำดีทำชั่วอันนี้เป็นการฝึกหัดทุกองค์ต้องฝึก บ่ฝึกบ่ได้อยู่ที่นี่ปีนี้มันต้องคุมกันอย่างนี้ เพราะว่าระยะ 2-3 ปีนี้เขาออกไปเป็นครูได้โลด เดี๋ยวนี้ก็เป็นได้ถ้าฝึกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นได้ทันทีอย่าเอานิสัยเดิมๆมาเฮ็ด อย่าเอานิสัยเดิมๆมาเว้าอย่าเอานิสัยเดิมๆมาคิด เป็นคนพูดมากทำมาก รักการรักงาน อันนี้เป็นว่ารัก รักแปลว่าคิดถึง บ่แม่นรักผู้หญิงบ่แม่นรักอันผู้ไหนผมว่านี่ รักการรักงานรักเวลารักหน้าที่ อันนี้จะว่าถึงเวลาก็ต้องคิดถึงโลด สิ่งอื่นๆเอาไว้สักก่อน เฮาเฮ็ดมาพอแล้ว สร้างกองกฐิน สร้างโบสถ์ สร้างศาลาการประเรียน สร้างถนนหนทางดีแล้วอันนั้นนะ ให้ทานรักษาศีลกินเจดันดีแล้ว แต่ว่า มันแก้ปัญหาตัวเองบ่ได้อย่างย่านผีย่านเทวดา ย่านบาปย่านบุญ ย่านไปตกนรกนี่ อันนั้นมันแก้บ่ได้ มีความสงสัย ในหลักพระพุทธศาสนาอยู่ อันนี้มันจะแก้ปัญหาได้ถ้ารู้จักอย่างผมว่านี่ รู้จักจริงเป็นอย่างไร พี่คือคนทำซัวพูดซัวคิดซัว เขาเอื้นบักผี เนี่ยมีตาทิพย์เห็นอย่างซี่ บ่แม่นตาทิพย์ไปเห็นเลขเห็นบัตรเห็นเบอร์เห็นเม็ดหินเม็ดทรายบ่แม่นอันนั้นตาทิพย์อันนี้ คันผู้หญิงทำซัวพูดซัวเขาเอื้นอีผี คือผีเขาว่าสั่น ถ้าพระเณรองค์ใดทำซัวพูดซัวคิดซัวเว้ายาเขาว่าพระองค์นี้คือผี เณรองค์นี้คือผีเนี่ยเป็นว่าอย่างสั้น เขาหักบูจักเขาเว้านำพ่อนำแม่เขามา แต่แข้งขาหน้าตามือเท้านั้นเป็นคน ใจมันเป็นผี ใจมันเป็นเปรตใจมันเป็นพญามารใจมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตาเฮาบ่เห็นได้อันนี้จับบ่ถูกด้วยมือมองบ่เห็นด้วยตาเห็นด้วยตาทิพย์เพิ่นเอิ้นว่าทิพพจักสู ตาทิพย์เพิ่นเอิ้นทิพพจักสูเพิ่นว่าหรือจักขุอินทรีย์เพิ่นสร้างว่า ถ้าหากว่าญาติโยมทำดีพูดดีคิดดีแต่เขาเอิ้นพระธรรม พระทำการพระทำงานพระพูดพระคิดเนี่ยเอิ้นพระธรรม พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยเขาเป็นพระสงฆ์โดยสมมติ พระแท้ๆนั้นมันมีอยู่ในใจของทุกคนเลย ที่ผมว่า ฟังแล้วบางทีแล้วจำได้โลดอันนี้เป็นการฝึกหัดดัดนิสัย สันดานของเฮาให้มันดีขึ้น เมื่อเฮาดีแล้วนะไปไสก็มีคนอยากได้อยากพบอยากเห็น นี่คนว่า เมื่อคนไปใส่เฮาไปใส่แล้วคนพบหน้าเห็นตาเขาแล้ว จุ้ยศพจุ้ยปากบ้านผมเอิ้นจุ้ยศพจุ้ยปากบ่อยากปากบ่อยากเว้าเขาเบื่อว่าอย่างไร เขาเบื่อ เขาบ่อยากเว้านำให้เฮาสำนึกอยู่เสมอ คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า คิดถึงคุณของพระธรรม คิดถึงคุณของพระสงฆ์ เอาพระพุทธเจ้ามาไว้กับเฮานี้ เอาพระธรรมมาไว้กับเฮานี้ เอาพระสงฆ์มาไว้กับเฮานี้เพิ่นว่าเอาอดีต เอาอนาคต เอาปัจจุบันมาไว้กับเฮานี้ให้หมด อันอดีตศาสตร์แล้วศาสตร์ก่อนนะอย่าเอามาเว้าเถื่อ อดีตเมื่อวานนี้ก็เอาอย่ามาเว้าเถื่อมันแล้วไปแล้วมันแก้บ่ได้ อนาคตเมื่ออื่นมันก็ตามสร้างปีหน้าก็ตามศาสตร์หน้าก็สร้าง มันจะแก้ปัญหาเฮาบ่ได้อันนี้ แก้ได้เฉพาะปัจจุบันเนี่ยโอ้เธออยู่เพิ่นว่ามันบ่ดีแล้วเลิกโลดเสีย นุ่งผ้าแบบนั้นมันบ่ถูกลักษณะ พระพุทธเจ้าสอนก็เลิกโลดมานุ่งแบบมันถูกหัน ห่มผ้าแบบนั้น มันบ่ถูกลักษณะของพระพุทธเจ้าสอนเขาก็เลิกโลด มาเฮ็ดคือหมู่นั้นเพิ่นว่า ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีศีลและทิฏฐิเสมอกันทุกคนนี่ให้คือกันกับงามขึ้นโลดเป็นรูปเป็นร่างเป็นโครงสร้างเนี่ย คนมีผู้มาพบเห็นมันไทเฮาเนี่ยเราเห็นกัน เป็นผู้อื่นแล้วบัดนี้ญาติโยมมาจากข้างนอกมาเห็น โอ้ หน้าเลื่อมใสเว้ย พระเณรอยู่ทับมิ่งขวดแน่เขาจะว่าเอง บ่แม่นผู้นั้นผู้นี้เนี่ยคือกันเด้ บ่แม่นว่าผู้นั้นเฮ็ดจังสันผู้นี้เฮ็ดจังสีมันก็เขวกันไปย่างกับไปเตะแข้งเตะขากันไปสันละบ่อันสัน ย่างกัน ตามหลังกันไปคือตัวปวกตัวมดนี่เพิ่นว่า มีอันใดขวางหน้าขวางตะกัดไปหมดแต่ ตัวปวกลองเอาไม้ทิ้งใส่หนทางมันหนึ่งเนี่ย แล่นส่วนหารถพัดมาขัดข้องทางกูเป็นอย่างสันตัวปวก กัดออกไปรถเนี่ยเพิ่นว่า นี่เขาก็ต้องช่วยกันทำช่วยกันแก้ไข นอนตื่นมื้อเช้ามาอย่าส่งเสียง พยายามทำค่อยๆลุกออกมาคนใด หากว่าบทยางเธอก็ต้องมานั่งสร้างจังหวะแห้งๆนั่งสร้างจังหวะก่อนพอเขาลุกใหม่เด้ ลุกออกมามันอยากนอนแล้วบัดเนี่ยมันง่วงแล้วก็ไปล้างหน้า ออกมาเดินจงกรม พอดีได้เวลาตีละครั้งแล้วเขาก็มาตีละครั้งป้อง พอเขาเดินจงกรมอยู่นี่แล้วเด้บัดเนี่ย ปึ๊บ พร้อมกันรถคือตัวปวกตัวหมดกัดไม่ออกจากหนทางเขารถเนี่ยมันพร้อมกัน ความพร้อมเพียงนั่นแหละ เป็นโชคเป็นลาภอันยิ่งความพร้อมเพียงความสวยงามเนี่ยปฏิบัติธรรมให้มันก้าวหน้าเป็นว่าอย่างนั้น ถ้าความบ่พร้อมเพียงกันแล้วก็บ่เป็นลาภบ่เป็นโชคอย่างแล้ว ปฏิบัติธรรมะก็บ่ก้าวหน้าแล้ว เป็นอย่างนั้น จึงว่ามื้อแลงก็คือกัน เอาอาบน้ำมาแล้วนั่งสร้างจังหวะจากพักหนึ่ง แล้วก็มาเดินจงกรม มาเดินจงกรม เมื่อมาเดินจงกรมพอสมควรแล้วได้เวลาทีละครั้งแล้ว เขาก็ มาทีละครั้ง พร้อมกันแล้วก็ทำวัด ทำวัดเสร็จแล้วเพิ่งก็บอกเฮา อบรมเฮาเป็นอะไร เมื่ออบรมดีแล้ว เขาก็นำไปปฏิบัติ ฟังคำแนะนำเพิ่น เมื่อฟังคำแนะนำเพิ่นแล้วก็จำได้อันนี้เป็นโครงสร้างเบื้องนอก ตัวจิตใจนั้นเขาต้องพยายามเบิ่ง เบิ่ง จิตใจมันคิดอย่างไรก็ต้องเบิ่ง มันคิดให้มันคิดดีให้มันทัน เหตุการณ์ของมันอันนั้นเป็นการปฏิบัติทางจิตทางใจ นี่เป็นว่าอย่างนั้น ส่วนจิตใจนั้นแท้บอกกันบ่เป็นแล้ว มันมองบ่เห็น มันคิดให้รู้ อันนี้ว่าสั้นๆมันคิดให้รู้ บ่แม่นมันคิดแล้วให้เข้าไปในความคิดเด้ มันคิดแล้วรู้ มันคิดแล้วรู้รู้แล้วตัดทิ้งเลย อย่าไปตามความคิด มันคิดแล้วรู้ตัดทิ้งเลยอย่าไปตามความคิดนี่ ความรู้นั้นมันจะสั้นเข้าสั้นเข้า เกิดญาณปัญญา หรือปัญญา